ทุกวันนี้โลกเรากำลังโยนทรัพยากรทิ้งลงไปในหลุมฝังกลบตลอดเวลา ซึ่งตอนที่เรามีคนแค่ 3,000 ล้านคน 4,000 ล้านคนมันยังได้ไงฮะตอนนี้เรามี 7.8 พันล้านแล้ว และเดี๋ยวเราจะมี 11,000 ล้านภายในปี 2100 คำถามเบสิกที่สุด คุณจะกินอะไร คุณจะดื่มอะไร คุณจะใส่อะไร คุณจะหายใจอากาศแบบไหนเข้าไป ถ้าคุณไม่คิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่คิดถึงเรื่อง sustainability คุณตอบคำถามเหล่านี้ไม่ได้ แล้วถึงตอนนั้นเรื่องความเท่าเทียม เรื่องของความเจริญทางไอทีจะดูเป็นเรื่องไร้สาระไปเลย ถ้าทุกคนไม่มีอากาศหายใจกัน ถ้าทุกคนลงไปในน้ำแล้วเจอขวดพลาสติกลอยมาทุกตารางนิ้วกัน เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าจะเอาแค่ประเทศไทยเนี่ยฮะ มันก็คงมี 3 มิติในการสื่อสาร มิติแรกซึ่งเป็นสิ่งที่ผมได้ยินตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็คือเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของผู้บริโภคแยกขยะนะอย่างน้อยสิ่งที่ผม add เข้าไปคือหลายคนคิดว่าแยกขยะไปก็เท่านั้นผมก็พยายามส่งเสียงต่อไปว่าจริงๆมันมีประโยชน์นะวางไว้หน้าบ้านคุณซาเล้งเขาเก็บไปขายได้แน่นอนขยะที่คุณแยกไว้มีโอกาสเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลมากกว่าขยะที่กองรวมไปทุกอย่างรวมถึงปัจจุบันนี้มันมี choice ในการบริโภคที่สามารถลิงก์ไปสู่การลดรอยเท้าเราในธรรมชาติได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานเรื่องอาหารที่เรากินเรื่องวัสดุที่เราใช้แต่สิ่งเหล่านี้ก็ลิงก์กลับมายังผู้บริโภคทั้งหมดเพียงแค่ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ข้อมูลเพิ่มได้เพราะเรามีอินเทอร์เน็ตและ2คือมีตัวเลือกในการบริโภคมากยิ่งขึ้นลำดับต่อไปก็คือเรื่องของการสื่อสารในเชิงภาคธุรกิจสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่เกิดนวัตกรรมหรือว่าแนวคิดในการทำธุรกิจใหม่ๆแต่ว่ามันต้องควบคู่ไป2อย่างมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองด้วยเพราะถ้าภาครัฐไม่มีนโยบายมาเสริมหรือไม่มีข้อห้ามในสิ่งที่ทำอยู่แล้วก็ยากที่ธุรกิจหลายๆครั้งเขาจะเบนเข็มมาใส่ใจเรื่องพวกนี้โดยที่ไม่ได้มีผลกำไรตอบแทนเป็นตัวเงินอย่างรวดเร็วบางทีอาจจะใน long term ในระยะยาวอาจจะเป็นผลกำไรให้เขาก็ได้แต่ว่าวิสัยทัศน์ในการมองระยะไกลของการทำธุรกิจบ้านเราก็ไม่ได้มีกันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นทั้งผู้บริโภคทั้งธุรกิจและทางภาครัฐเนี่ยก็เป็นทั้ง3ส่วนที่ต้องสื่อสารพร้อมกันครั้นจะลิงก์ไปเรื่องการเมือง 100% ก็อาจจะเห็นภาพรวมภาพใหญ่การเปลี่ยนเชิงนโยบายได้แต่นโยบายหลายๆครั้งถ้าไม่ตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมของผู้บริโภคเพราะมันไม่สามารถบังคับใช้ได้ 100% อยู่แล้วนโยบายบางครั้งมีไว้เพื่อเป็น guideline เฉยแต่ถ้าผู้บริโภคจะยังไงก็จะทำอย่างเดิมอยู่ดีมันก็แก้ไขปัญหาไม่ได้หรือถ้าภาคธุรกิจไม่ออกตัวเลือกใหม่ๆมาให้ผู้บริโภคเลือกเพราะบางทีเขาไม่มีเวลามานั่งดูแลธรรมชาติด้วยตัวเองหรอกแต่เขาโหวตผ่านกระเป๋าตังค์เขาเลือกจะบริโภคสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถ้าธุรกิจไม่ทยอยออกตัวเลือกเหล่านี้มาที่มีผลกับสิ่งแวดล้อมน้อยลงจริงๆตามที่โฆษณาไว้ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน3กลไกนี้มันต้องไปด้วยกัน เอาทั้งหมดนี้กลับมาในสู่ในก้อนที่เราพอจะเคี้ยวง่ายหน่อยนะฮะแน่นอนมันก็กลับมาสู่เรื่องของการบริโภคในชีวิตประจำวันแล้วถ้าผมเองมองตัวผมเนี่ยอย่างแรกที่เริ่มทำมาหลายปีที่ผ่านมานี่ก็คือแยกขยะอย่างจริงจังมากยิ่งเรียนรู้ยิ่งอ่านข้อมูลก็เข้าใจมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นก็นำมาสู่การเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นหนึ่งก่อนจะเอาขยะรีไซเคิลไปวางไว้หน้าบ้านให้ซาเล้งเก็บไปเราก็ล้างล้างไม่ต้องเอาน้ำยาล้างจานมาขัดก็ได้นะฮะแต่ขยะที่ปนเปื้อนน้อยกว่าก็รีไซเคิลได้ง่ายกว่าแล้ว2คือวัสดุที่เราเลือกใช้ในการบริโภคผมเป็นคนติดน้ำอัดลมแล้วก็ยังติดอยู่ถึงแม้จะพยายามลดเท่าไหร่ก็ ก็ได้ประมาณนึงนะฮะวัสดุที่เราเลือกใช้เวลากินน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เขาเลือกกระป๋อง เพราะว่าถ้าเทียบกับพลาสติกเนี่ยอลูมิเนียมมี rate ในการเก็บเข้าระบบรีไซเคิลเยอะกว่าเยอะในประเทศไทย ถ้าข้อมูลล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พลาสติกเนี่ยเก็บกันได้ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20%ก็อย่างมากสุดแล้ว และอย่างที่ 2 คืออลูมิเนียมเนี่ยพอเอาไปรีไซเคิลมันวกกลับมาเป็นกระป๋องได้ จากกระป๋องสู่กระป๋องหรือที่เขาเรียกว่า closed loop เป็นวงจรปิดในการที่เอา product หนึ่งเข้าสู่วงจรรีไซเคิลแล้วกลับมาเป็นสิ่งเดิมได้ ไม่เสื่อมคุณภาพระหว่างทาง แล้วกระป๋องหนึ่งกระป๋องที่คุณเห็นเนี่ยมันรีไซเคิลได้100%เลยอลูมิเนียมที่คุณตาคุณทวดคุณเคยดื่ม ตอนที่กระป๋องเพิ่งออกมาใหม่ๆบนโลกใบนี้อาจจะยังอยู่แล้วกลับมาเป็นกระป๋องให้คุณดื่มในทุกวันนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นวัสดุอื่นๆเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ ผมเทียบกับพลาสติกอย่างชัดเจนแล้วกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมักจะบริโภคกันพลาสติกเนี่ยคุณมี option เรื่องของการรีไซเคิล100%ในประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีเลยรีไซเคิลแปลว่าอะไรแปลว่าจากสิ่งหนึ่งกลับมาเป็นสิ่งเดิม เพราะว่าหนึ่งคือกฎหมายประเทศไทย เราไม่มีโรงรีไซเคิลที่มีมาตรฐานดีมากพอกฎหมายไม่อนุญาตให้ทุกอย่างที่รีไซเคิลที่เป็นพลาสติกกลับมาเป็น food grade ได้ นั่นแปลว่าพลาสติกที่คุณกินน้ำเข้าไปเนี่ย มันไม่สามารถกลับมาเป็นขวดเหมือนเดิมได้ อย่างน้อยก็ในประเทศนี้ทีนี้กลับมาสู่ว่าแล้วอะไรที่ดี ถ้าเรายังคงอยู่กับระบบ single use คือใช้แล้วทิ้งอยู่ ผมก็ยังเชียร์ว่าอลูมิเนียมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอยู่ อลูมิเนียม ราคาดีมาก ตอนนี้กิโลกรัมละ 60 กว่าบาท ในประเทศไทยถ้าเราไปตามบ่อฝังกลบเนี่ยแทบไม่เหลือขยะอลูมิเนียมให้คุณเห็นเลย เพราะว่ามันมีมูลค่าฮะยังไงก็มีคนอยากเก็บไปขาย ยิ่งคุณแยกไว้เป็นถุงหน้าบ้านคุณเนี่ยโอ้โหรับรองฮะซาเล้งยิ้มเลยครับ แล้วพออลูมิเนียมเข้าสู่ระบบรีไซเคิลเนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ จากกระป๋องสู่กระป๋อง ทุกชิ้นส่วนของอลูมิเนียมเนี่ยมันกลับมารีไซเคิลได้หมด มันแค่โยนเข้าเตาหลอมเข้าไป มันไม่มีอะไรสูญเสียไประหว่างทาง ในขณะที่ของพลาสติกเนี่ยเอาแค่ขวดน้ำที่คุณถือ ฉลากก็ชนิดหนึ่งตัวขวดก็ชนิดหนึ่งตัวฝาก็อีกชนิดหนึ่งแล้วทั้ง 3 ชนิดนี้ต้องแยกกันรีไซเคิลทำให้การรีไซเคิลพลาสติกจริงๆเป็นเรื่องยุ่งยากกว่าที่คุณคิด แต่อลูมิเนียมคือ material เดียว single material ถ้าพลาสติกเนี่ยยังเป็นโจทย์ใหญ่กันอยู่เลยว่าเราจะออกแบบขวดน้ำยังไงให้มีพลาสติกชนิดเดียวอยู่ในนั้น จะรีไซเคิลง่ายๆ ต้องไปกลับไปสู่phase ของการ redesign product ขณะที่อลูมิเนียมเนี่ยเราอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วกระป๋องที่อยู่ในมือทุกคนเนี่ยมัน single material เรียบร้อยแล้ว วิธีหนึ่งที่จะ make sure ว่ากระป๋องที่คุณใช้เนี่ยกลับเข้าสู่วงจรรีไซเคิลก็คือมองหาสัญลักษณ์อลูมิเนียม loop ที่จุดทิ้งต่างๆ กระจายอยู่ตามห้างร้านต่างๆเนี่ยคุณทิ้งไปในนั้นปุ๊บยังไงกระป๋องก็กลับมาเป็นกระป๋องได้อีกครั้งหนึ่งครับ แต่แน่นอนมันไม่ได้ดี 100%มันไม่มีอะไร perfect 100%ถ้าเราพูดกันเรื่องของ carbon footprint เรื่องของการปล่อยคาร์บอน พลาสติกยังดีกว่าอลูมิเนียมอยู่ในการผลิต เพราะอลูมิเนียมเนี่ยตอนจะขุดออกมาจากดินได้เนี่ยเขาต้องไปขุดแร่ชื่อแร่บ็อกไซต์ขึ้นมา ซึ่งเป็นหนึ่งในแร่ซึ่งหาง่ายสุดบนโลกใบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้อลูมิเนียมแพงคือกว่าจะแยกอลูมินาออกมาจากแร่บ็อกไซต์ได้เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากทำให้ carbon footprint ของการผลิตอลูมิเนียมใหม่มันสูง แต่ ถ้าคุณสามารถ make sure ได้ว่าคุณมีระบบที่เอากระป๋องเนี่ยเวียนกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเรื่อยๆแล้วไม่แทบไม่มีอะไรเสียไประหว่างทางเลยเนี่ยสุดท้าย carbon footprint ของอลูมิเนียมเนี่ยมันจะลดลงลดลงเรื่อยๆจนสุดท้ายแข่งเทียบกับพลาสติกได้ แต่นี้เป็นเรื่องที่ต้องเป็นเงื่อนไขเชิงระบบ คุณต้องมีระบบที่สามารถรีไซเคิลอลูมิเนียมได้อย่างเต็มที่ แต่อย่างน้อยถ้าคุณไปที่ร้านสะดวกซื้อแล้วคุณเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี packaging อลูมิเนียมเนี่ยสิ่งที่คุณค่อนข้าง make sure ว่าคุณจะไม่ทำให้เกิดขึ้นก็คือมลภาวะทางขยะ rate ของการรั่วไหลสู่ธรรมชาติของอลูมิเนียมน้อยกว่าพลาสติกเยอะมาก และถึงแม้รั่วไหลไป แต่มันจะไม่แตกเป็นไมโครพลาสติกซึ่งละลายหายไปกับน้ำแล้วเก็บคืนแทบไม่ได้แล้ว ถ้าคุณยังอยู่กับการบริโภคแบบ single use อยู่ผมก็เชียร์ครับว่าเลือกใช้กระป๋องอลูมิเนียมเถอะ แต่ว่าถ้าไปได้ไกลกว่านั้นก็คือถามตัวเองว่าลดอะไรได้บ้างในทุกวัน หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณเป็นเจ้าของโรงเรียน คุณเป็นเจ้าของบริษัท ถามตัวเองได้ว่าคุณจะออกแบบระบบในองค์กรคุณยังไง ให้การใช้ทรัพยากรมันน้อยกว่านี้นะครับผมและถ้าต้องใช้ทรัพยากรจริงๆในเฟสไหนก็ตามแต่ คุณสามารถเลือกใช้สิ่งที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดได้ไหม เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมองเป็นปัญหาก็ได้ แต่มองเป็นโอกาสก็ได้นะผมมองเป็นนี่เป็นเรื่องที่โคตรมีโอกาสเลยในการทำธุรกิจแบบใหม่ ถ้าเราลิงก์เรื่องสิ่งแวดล้อมคือเรื่องสตาร์ทอัพ เรื่องของการคิดโมเดลผลิตพลังงานใหม่ๆ แล้วมันเป็นโจทย์ใหม่ของโลกอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องว่า เอาแค่คนกลุ่มหนึ่งมาดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วที่เหลือจะไปยังไงก็ได้ มันต้องเอาคนทั้งโลกมามองมาในโมเดลใหม่นี้ด้วยกัน แล้วกระบวนการสร้างความมั่งคั่ง กระบวนการสร้างงานมันต้องอยู่ในนั้นด้วย เพียงแค่มันไม่สามารถคิดเหมือนเดิมได้ว่าโลกนี้มีทรัพยากรไม่จำกัด